สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทีนี้จะเป็นในเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอปัญหาว่าเครื่องที่เราใช้อยู่เป็นประจำอยู่ดีๆก็เกิดว่าแรงดันของเครื่องนั้นตก แรงดันตกอันนี้มาจากตรงไหน ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัว Orchestrale Etnica Display นะคะ ตัวแรงดันที่จะโชว์อยู่ตรงหน้าจอเนี่ย อย่างตัวที่เราจะนำมาสาธิตในวันนี้ปกติเราใช้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 1.1 บาร์ แล้วก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 119 120 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ทีเนี้ยมันตกลงมาเหลืออยู่ที่แค่ 0.9 อุณหภูมิก็ตกลงไปด้วย เราจะแก้ไขมันยังไงดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง เราก็จะใช้เป็นไขควงปากแบน หรือด้ามช้อนยาวๆก็ได้ จับเขางัดขึ้นมา เอาออกได้เลย ทีนี้เราจะเห็นอยู่เป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งตัวนี้ เรียกว่า Pressure Stat นะคะ เป็นตัวควบคุมแรงดันของเครื่องชง ทีนี้เมื่อเราเปิดฝาหลังเครื่องขึ้นมาปุ๊บ สิ่งที่เราจะเห็นอย่างในวิดีโอนี้ก็คือจะเป็นตัวกล่องสีดำๆตัวนี้ นะคะ กล่องตัวนี้เขาเรียกว่า Pressure Stat มีหน้าที่ที่จะควบคุมระดับแรงดันของเครื่องเรา ก็คือสามารถปรับแรงดันในหม้อต้มได้ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับอุณหภูมิด้วยที่เราใช้นะคะ เป็นอุณหภูมิของน้ำร้อนที่อยู่ในหม้อต้ม ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอว่าอุณหภูมิของเครื่องเรามันตกพร้อมกับแรงดันเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราเปิดฝาหลังเครื่องขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัวไขควงปากแบน หมุนปรับให้ได้ตามที่เราต้องการ นะคะ อย่างอันนี้มินต้องการให้มัน เซตอยู่ที่ 1.1 บาร์ แล้วก็อุณหภูมิประมาณ 120 องศาเซลเซียส เราก็จะเห็นว่ามี สัญลักษณ์ลบแล้วก็บวกอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราปรับ วิธีการปรับก็คือเราอยากให้มันไปบวกใช่ไหม เราก็หมุนไปทางบวกก็คือตามลูกศรด้านล่างนะคะ อยากให้บวกก็ หมุนทวนเข็ม ลงมา แบบนี้ แนะนำว่าควรจะปรับทีละประมาณเศษ1/4ของรอบวงกลม เป็นอย่างน้อยก่อน แล้วเราค่อยมาสังเกตที่ตรงหน้าจอเราว่าอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า หรือต้องการจะปรับลบก็ หมุนแบบนี้ตามเข็มนาฬิกา ปุ๊บ นะคะ แล้วเราก็จะมาสังเกตตรงหน้าจอเราว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะซึ่งจะใช้เวลา ให้ฮีเตอร์ทำความร้อนขึ้นมาสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วเราก็มาดูความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าที่เราได้ปรับไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้แรงดันตามที่ต้องการแล้ว 1.1 บาร์แล้วก็แรงอุณหภูมิอยู่ที่ 120 องศาเซลเซียส ก็จะ ปรับได้ค่อนข้างง่าย ไม่ยุ่งยากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหานะคะที่เราสามารถทำเองได้ง่ายมากแค่เห็นสังเกตแล้วว่าเอ้ยแรงดันตกอุณหภูมิตก ก็แค่เคลียร์ของจากหลังเครื่องใช้ไขควงปรับตามที่เราต้องการง่ายดายจบปิ๊งแค่นี้เองยังไงก็ฝากให้ทุกคนลองเอาคลิปนี้ไปเป็นประโยชน์ดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ